การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ครั้งล่าสุด จัดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 มีผู้สมัครชิงตำแหน่งนายก 5 คนดังนี้ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ พอลีนงามพริ้ง วรงค์ทิวทัศน์ ธนศักดิ์สุรประเสริฐ คมกฤษ นภาลัย ผลการเลือกตั้งปรากฏว่า มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย คนใหม่ด้วยคะแนนเสียง 68 คะแนน วรงค์ทิวทัศน์ได้รับ 2 คะแนน ธนศักดิ์สุรประเสริฐได้รับ 1 คะแนน พอลีนงามพริ้งไม่ได้รับคะแนน คมกฤษ นภาลัยไม่ได้รับคะแนน บัตรเสีย 1 ใบ งดออกเสียง 1 เสียง นวลพรรณ ล่ำซำ เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นโยบายหลักของนวลพรรณ ล่ำซำ พัฒนาฟุตบอลตั้งแต่ระดับรากหญ้า สนับสนุนสโมสรไทย พัฒนาฟุตบอลหญิง ยกระดับฟุตบอลไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากล ความคาดหวังต่อนวลพรรณ ล่ำซำ แฟนบอลไทยคาดหวังว่านวลพรรณ ล่ำซำจะสามารถพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ดีขึ้น แฟนบอลไทยคาดหวังว่าทีมชาติไทยจะประสบความสำเร็จในระดับสากล มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ผู้หญิงแกร่งผู้สร้างแรงบันดาลใจ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ แป้ง เป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ และเป็นบุคคลสำคัญในวงการฟุตบอลไทย เธอมีบทบาทมากมายในสังคมไทย ประวัติคร่าวๆ เกิดวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2509 จบการศึกษาปริญญาตรี คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโทสาขาการจัดการมหาวิทยาลัยบอสตัน สหรัฐอเมริกา ตำแหน่งปัจจุบัน กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัด มหาชน นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ อดีตตำแหน่ง ประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ ผู้ช่วยเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ผลงานเด่น พาเมืองไทยประกันภัย เป็นบริษัทประกันภัยชั้นนำของประเทศ ผู้จัดการทีมพาทีมชาติไทยเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย เอเชียนคัพ 2023 เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย รางวัลที่ได้รับ รางวัล CEO ยอดเยี่ยมแห่งปี จากเวที Thailand Corporate Excellence Award 2023 รางวัล ผู้หญิงทรงอิทธิพล จากนิตยสารฟอร์บ thailand รางวัล บุคคลแห่งปี จากนิตยสาร The Standard มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ เป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไทย เธอเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและทุ่มเทให้กับงานที่ทำ บทบาทในวงการฟุตบอล เข้ามาบริหารสโมสรฟุตบอลการท่าเรือในปี 2558 พาทีมการท่าเรือคว้าแชมป์หนึ่งสมัย เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยในปี 2565 ผู้จัดการทีมพาทีมชาติไทยเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย เอเชียนคัพ 2023 ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในปี 2567 มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้า เธอมีนโยบายส่งเสริมเยาวชน สนับสนุนสโมสรและพัฒนาฟุตบอลหญิง แรงบันดาลใจ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไทย แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงก็สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ เธอเป็นตัวอย่างของผู้ที่มีความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยวกล้าหาญและทุ่มเทให้กับงานที่ทำ เธอเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้า มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ เป็นผู้หญิงแกร่งผู้สร้างแรงบันดาลใจ เธอเป็นตัวอย่างของผู้ที่มีความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยวกล้าหาญและทุ่มเทให้กับงานที่ทำเธอเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้า